สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็อยู่กับยันมาครับบ้านนี้ ยันมา51แรงครับนี่ สองเพลาครับมื้อนี้ เบิ่งฟอร์ดแล้วก็มาเบิ่งยันมาต่อครับบ้านนี้ มานำกันเป็นคู่เลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งผลงานของยันมาครับมื้อนี้ ใส่ผานสี่ครับนี่ เดี๋ยวสิเก็บไม้นี่นะครับ ดันลงมาห้วยมันเบิดเลยครับนี่ เศษไม้เศษหยังหรือว่าไม้ที่ว่าเพิ่นดันลงมาแล้วครับนี่ สิเอาลงห้วยให้เบิดเลยครับนี่ แต่ว่าเสียงเพิ่นนิ่มเนาะครับเนาะ ของยันมานี่ รุ่นนี้บ่น่าสิกินน้ำมันครับนี่ โอ้ ระวัง ระวังไม้ซั่ว โอ้ จวดเดือนเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ความแตกต่างกับฟอร์ดครับนี่ ฟอร์ดเพลาเดียวกับยันมาสองเพลาครับนี่ ว่าการทำงานเพิ่นแตกต่างกันบ่ หรือว่าจั่งใดก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับเด้อ นี่แหละครับ ของยันมาเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ แต่ว่ามันก็มีข้อดี ข้อดีก็มีหลายครับ ข้อเสียก็มีหลายครับนี่ โอ้ แต่ว่าถ้าปกติแล้วทีมงานนี่เพิ่นก็จะไปเป็นคู่ครับนี่ เพราะว่าพื้นที่หม่องนี้ก็ประมาณ 30 ไร่ครับนี่ พอดีลุงเพิ่นได้เช่าครับนี่ ไร่ละ 1,300 ครับนี่ ไร่ละ 1,300 สิปลูกอ้อยครับนี่ ช่วงนี้กำลังเร่ง กำลังเคลียร์ไม้ออกมาเบิดอยู่ครับนี่ เคลียร์ไม้เคลียร์หยังถมห้วย ถ้าถมห้วยหม่องนี้แล้วก็สิลงมือไถเลยเด้อครับนี่ เห็นบ่ ห้วยที่ว่าข้างหน้าผมนี่ สิเคลียร์ถมให้มันเบิดเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ ความคล่องตัวของเพิ่นครับ ถอยหลังฟงจากๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับนี่ว่ากองไม้กองนี้สิมาได้บ่ครับนี่ เอาเบิ่งครับนี่ ลุ้นกันเบิ่งกับยันมาสองเพลาเฮามื้อนี้ 51 แรงครับนี่ เอารอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง อุ้ย กองไม้บักใหญ่เลยครับ อู้ มาเสยครับพี่น้องเอ้ย อู้ อุ้ย พี่น้องเอ้ย จวดเท่ากันตัวครับนี่ นี่ล่ะสายดันเมืองอำนาจเท่ากันครับนี่ เพิ่นสิมาเป็นคู่ครับนี่ อู้ย พี่น้อง เออ อุ้ย พี่น้องเอ้ย อู้ เออ โอ้ย โหดหลายครับ โหดหลายครับมื้อนี้ อู้ ขนาดกองไม้บักใหญ่เลยครับ ทีแรกผมนึกว่าสิบ่ไปเด้นี่ เอาเลยครับ อู้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย อู้ ยาวเลยครับ ยาวเลย ลงห้วยเลย จวด เออ เอ้ย พี่น้องเอ้ย โค้งโด่งๆ เลยแหละครับ พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับ เออ โอ้ ความแรงของเพิ่นก็เหลือๆ กันตัวครับนี่ แต่ว่าอาจสิเป็นงานไถ อาจสิไถม่วนคือกันเด้ผมว่านี่ รถยันมานี่ เพราะว่าอันนี้ก็อยาก อันนี้แหน่จักหน่อยอยู่คันงานดันนี่ แต่ว่าคันงานไถนี่คือสิไถม่วนอยู่ แต่ละค่ายมันบ่คือกันเนาะครับเนาะ อู้ โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮอะไม้หม่องนี้ก็สิลงคือกันครับนี่ อยู่ข้างหลังผมนี่ สิเอาลงให้เบิดเลยครับนี่ ต่อมลงห้วยไปเลย ระวัง ระวังมันตก ตกฮ่องเลยครับเอ้ย เอาเลยครับ เอ้ย นั่นๆๆๆ ระวัง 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 โอ้ ค่ายยันมานี่ก็ดีอยู่เด้อล่ะครับ ทำงานโอเคอยู่ ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับ เพิ่นก็คล่องตัวครับ เดินหน้าถอยหลังโดยที่เพิ่นบ่ได้คือฟอร์ดเด้ครับ ต้องเข้าเกียร์นั่น เกียร์นี่ เกียร์หนึ่ง เกียร์ แต่ว่าตัวนี้แค่เตาะขึ้นเตาะลงครับนี่ เบิ่งสังเกตมือปั๊บขึ้นแน่นอนขนาดว่า เกียร์หนึ่ง โอ้ย ระวัง เออ นี่ล่ะครับ ใกล้สิเต็มแล้ว ถ้าเอาไม้ลงแล้วเบิดนี่ก็สิแม่นดันดินมาใส่เลยครับพี่น้อง ดันดินถมเลยครับนี่ เรียบร้อยครับ ไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ เพิ่นสิไล่ไม้ลงถมห้วยก่อน จั่งค่อยไล่ดินลงบาดนี้ครับ เพราะว่าถ้าไล่ไม้ลงเบิดแล้วก็สิไล่ดินลงต่อเลยครับพี่น้องนี่ ไล่ดินลงไปเรื่อยๆ โอ้ย สั่งลุยอย่างเดียวครับ สายดันเมืองอำนาจเฮามื้อนี้ อยู่ด้านหลังผมนี่ก็สิได้ยินแต่เสียงรถฟอร์ดครับนี่ ฟอร์ดเพิ่นกำลังแต่งทางครับทางพุ้น ระวังไม้เด้ เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม